สวัสดีค่ะพบกับเซลต้านะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูรถเพลาลอยกันบ้างค่ะ ตัวนี้สีบรอนซ์เงินค่ะลูกค้า โอ้สีบรอนซ์เงินนะคะ นี่ สวยงามเลย ตัวนี้นะคะบรรทุก ห้าถึงหก ตันขึ้นไปค่ะ มาพร้อมกับแม็กเวล
ป้อมแม่งน่าล็อกมาก
นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นยางใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้าให้ลูกค้าใช้งานกันได้แบบยาวๆเลยลูกค้า นี่เครื่อง สองจุดแปด นะคะ ตัวนี้นะ กระจกจะเป็นสีดำนะคะ ที่จับประตูก็จะเป็นสีดำค่ะ มาพร้อมกับคอกแซมเรตแบบนี้นะคะ ลูกค้า นี่ล้อหลังกระทะผ่าเลยนะคะ ลูกค้า นี่ยางใหม่มิชลินด้วยนะคะ พร้อมกับช่วงล่างแบบแน่นๆกันไปเลยค่ะ ลูกค้าบรรทุกห้าหกตันได้เลยนะคะ ลูกค้า นี่โช้คช่วงล่าง แน่นค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะได้รถไปวิ่งงานนะคะ ติดต่อเซลต้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างที่ให้ไว้เลยนะคะ สามารถ add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ ลูกค้า สีเดิมนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแล้วก็ ไปไวมากๆนะคะ ดูตาไฟใส่มาใส่มากนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition ด้วยเนาะอ่ะ นี่ค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะได้ เป็นตัวตู้ทึบเราก็ใส่ให้นะคะ ลูกค้า อืม ช่วงนี้หน้าผลไม้หน้าทุลงทุเรียนนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นประตูไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้า ไมล์สี่หมื่นแปดพันไมล์แท้ไมล์เดิมจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็วิทยุ ซี ดี ระบบ touch screen เอ็ม พี สาม บลูทูธนะคะ ตัวนี้ครบครันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผู้โดยสารนั่งได้สามคนทั้งหมดภายในเก๋งนะคะ รวมทั้งคนขับเนาะตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำใหม่มากลูกค้า ดีงามมากค่ะ ใคร จะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ ร้านเราเปิดทำการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น นะคะ ลูกค้ามาสามารถทดลองขับได้ด้วยในในส่วนของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมท เฮ้ยเป็นกุญแจเป็นกุญแจตัวใหม่แล้วนะคะลูกค้านี่ อ่ะ ใครอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อเซลต้าได้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ ดูตาไฟนะคะ ลูกค้านี่ความใหม่ อืม สวยงามค่ะ นะคะ นี่นะคะ เบื้องต้นเนาะให้ลูกค้าดู นะคะ แล้วก็มีแบบแคปด้วยนะอ่ะใครจะอยากได้แบบแคปแล้วก็มีไปดูรีวิวได้เลยนะคะ อ่าทั้งสองคันเลยนะคะ สีเทา นี่ค่ะอ่า ใหม่ทั้งคู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะคร่าวๆนี้นี่ป้ายภาษี นะคะ ลูกค้ากระจกแท้กระจกเดิมด้วย สวยงามเลยนะคะ นี่นะคะ สีรอบๆคัน อ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Revo สองจุดแปด นะคะ Z Edition นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ